ครับผมวันนี้เราจะมารีวิวซองปืน Sig P สามสองศูนย์ นะครับผมเป็นซองปืนของค่าย Bogie One นะครับผมเนื่องด้วยจากความแข็งแรงอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นข้อกังขาจากคนหลายๆคนนะครับผมวันนี้เราจะมาทดสอบกันว่าซองปืนเรามันจะแข็งแรงแค่ไหนนะครับเราจะใช้เข็มขัดในการทดสอบก็คือเข็มขัดของ Bogie1 นะครับผมเป็นเข็มขัดเส้นในนะครับหัวเป็น cobra นะครับสามารถปลดใส่ง่ายอย่างได้ง่ายดายเลยครับผมเข็มขัดเป็นเส้นแข็งสามารถรับน้ำหนักซองปืนได้ นะครับเส้นจะค่อนข้างแข็งมากนะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบเรื่องของความแข็งแรงกันระบบการปลดล็อกครับคือระบบการปลดล็อกแบบนิ้วโป้งนะครับผมเราสามารถกำปุ๊บแล้วนิ้วโป้งปลดได้เลยตามแบบฉบับของ ต่างประเทศของอเมริกาได้เลยนะครับผม โอเคครับเราจะมาทดสอบความแข็งแรงกันนะครับ ด้วยเข็มขัดเส้นในของ Bogie1 นะครับ นี่นะครับเราจะล็อกไว้กับขาของ โต๊ะเหล็กนะครับ เหล็กทั้งอันเหล็กทั้งแท่งครับ เนี่ยเหล็กทั้งอันเหล็กทั้งแท่งครับ อ่าเราจะทดสอบความแข็งแรงการเดินมัดกับขาเหล็กไว้นะครับผม อ่าเราจะทดสอบยกกันดูนะครับ ดูครับเนี่ย โต๊ะเหล็กยังเผยอขึ้นได้ เขย่าเลย ไม่มีหลุด แข็งแรงขนาดไหน เข็มขัดนี่รับน้ำหนักได้เยอะนะครับ ออกแดงเนี่ย ออกแดงเนี่ยดึงจน นะครับ ยังไงก็ไม่มีหลุดครับ ด้วยซองปืนของ Bogie1 นะครับใส่ Sig P สามสองศูนย์ ได้อีกซีรีส์หนึ่งจะมี hook guard คือของ Glock สิบเจ็ดและเอ่อ Glock สิบเก้านะครับ วิธีการปลดล็อกก็ปลดล็อกนิ้วชี้นิ้วโป้งครับ ปลดลงครับใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมง่ายดาย นะครับ ด้วยซองปืนของ Bogie1 นะครับตัวนี้สามารถรองรับ เข็มขัดขนาดสองนิ้วได้นะครับผม โดยการวิธีการร้อยเข็มขัดนะครับผมเราจะเอาเข็มขัดด้านที่เราถนัดนะครับ ร้อยเข้าไปตามปกติครับเนี่ยร้อยได้สบายเลยครับ สอดเข้าไปในตัวเข็มขัด Second Belt นะครับผมหลังจากนั้นเราก็ค่อยจัดระเบียบอุปกรณ์เข็มขัดที่เราต้องใช้นะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบกันว่าความคล่องแคล่วว่องไวของตัวเจ้าซองของ Sig P สามสองศูนย์ ของ Bogie1 เนี่ยครับจะมีความคล่องตัวคล่องแคล่วขนาดไหนนี่ขนาดใส่เส้นที่สองเข้าไปนะครับ อ่านี่ใส่ซ้อนกันเข้าไปเลย ก็ยังรับได้สบายๆครับหูเข็ม หูของตัวร้อยเข็มขัดมีความหนา มีความยืดหยุ่น พอสมควรนะครับผมหลังจากที่เรายกเหล็กไปเมื่อกี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเรื่องของความคล่องตัวในการใช้งานนะครับ เข็มขัดไม่ได้ล็อกอะไรเลยนะครับ เนื่องจากความปลอดภัยแล้วความแข็งแรงของเข็มขัดก็มีส่วนนะครับความแข็งแรงของซองปืนก็มีส่วนนะครับ อ่า วิธีการใช้นะครับ โอเค นะครับ ด้วยความรวดเร็วครับ ตามแบบฉบับของตำรวจอเมริกานะครับ ครับผมขออนุญาตจบการรีวิวซองปืนนะครับของโบกี้วันนะครับที่ผลิตมาจากวัสดุโพลิเมอร์ชั้นดีนะครับผมขออนุญาตจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ